เอาละครับก็มาถึงก็ raid เลยแล้วกันนะครับผม <laughs> ล่วงไปดิโอ้โหเฮ้ย มัน bug หรืออะไรวะเดี๋ยวฮัลโหล เฮ้ยนักบุญเปิดโปรอืมก็เป็นโปรของพี่เองนะครับผมที่พี่เพิ่งโหลดมาใช้ <laughs> เมื่อกี้เฮ้ยแม่งมองทะลุเลย หูยเกิน โอ้โหมันมองทะลุเลยอะครับท่านผู้ชมทุกคนดูดิ โอ้โหยังก็เปิดโปรมองเข้าไปเห็นข้างในบ้านข้างในเลยโอ้ยังไม่ raid ก็มองเห็นนะครับอือหือ เห็นเห็นยันที่นอนอ่ะก็ raid ไปเลยดีกว่า มาครับผมจังหวะนี้ก็ raid แล้วนะครับผมเอาแล้วครับเปิดฉากมาก็ยังไม่แตกนะเฮ้ยประตูมันใสอ่ะเออเฮ้ยโกงเกิน เฮ้ยมันเกิดจากอะไรวะเนี่ยเกิดจากผมโปรหรือเปล่าครับหรือผมเก่งเกินไปครับผม เออดูดิผมมองทะลุเข้าไปเห็นข้างในเลยนะ โอ้โหเกินไปเกินไปดูดิ ผมเห็นข้างในหมดเลยนะเดี๋ยวเราจะ raid เข้าไปดู เฮ้ยเอ้าเนี่ยผมเห็นเขายืนอยู่หน้าผมด้วย อืมอยู่แล้วนะครับผมมันมันเป็นโปรของผมเองนะครับผม เฮ้ยทุกคนเตรียมปืนเตรียมปืนรอยิงรอยิง ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลยเอาหัวไปดิเอาล่วงไปดิก็ร่วงคู่นะครับอืม โอ้โหอย่างอย่างโปรครับท่านผู้ชมเฮ้ยนี่มันมองทะลุได้ปะ เฮ้ยมันมองทะลุได้แค่สองสองประตูเว้ยผมจะไม่ลีลานะผมจะ raid ต่อเลยลือออกออกลือลือสวยเดี๋ยวเรา raid ยาวเลยนะ ที่เห็นต้นเซิร์ฟนี้ก็ไม่ใช่อะไรเอ้ยทุยที่เห็นต้นคลิปนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับผมเพราะว่าพี่เปิดโปรเข้ามาครับผมเปิดโปรมองทะลุนะ <laughs> เฮ้ยโคตรเถื่อนมาดิครับก็มาเฮ้ยมีป้อมเดี๋ยวเราจะ raid ต่อยาวๆเลยนะ โอ้โหผมน่าจะโดนด่าว่ะเอาที่มึงสบายใจเลยละกันเขาว่า เฮ้ยโอ้โหโดนเลยผมว่าโดนแล้วล่ะ ไม่สนครับผม raid ต่อครับผมเพราะว่าเราได้ raid มาแล้วนะครับผมเราจะหยุด raid ไม่ได้นะครับผม โอ้โหห้องของครับเรียบร้อยบิวก็น่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละครับผมว่าหน้าประตูหน้านี่แหละบิวละ โอเค <laughs> เขาเขาหัวร้อนใหญ่เลยว่ะเขาด่าผมใหญ่เลยว่ะเฮ้ยนี่ไงเรียบร้อยบิวจบแล้ว ผมบอกเลยว่าจบแล้ว โอ้ก็มีโปรครับ raid ไม่ถึงห้านาทีครับผมบอกเลย raid ไปแค่สองนาทีก็แตกแล้วครับบ้านหลังนี้ครับ เอ้าทำไมตั้งบิวไม่ได้วะ น่าจะติดบิวนอกนะครับผมเดี๋ยวเราจะหาของก่อนแล้วกันนะครับผม เฮ้ยเหมือนเขาหัวร้อนใหญ่เลยว่ะ <laughs> เออ raid มาเจอบ้านคนไทยเปิดฉากมาก็ raid บ้านคนไทยก่อนเลยครับผมโอ้โหเรียบร้อยเลยโดนด่ายับโอ้โหของได้อยู่นะดูน้ำมันเขาดิ สองพันกว่าเลยนะเกือบสามพันสี่พันเลยมั้งเนี่ยถ้าเอาไปกันนะ ได้อยู่นะครับผมว่าบ้านหลังนี้ได้อยู่โอเคเลย อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟป้องกันที่ผมเพิ่งลงนะครับผมอันนี้ก็ เราก็มา raid เอ่อต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยละกันนะครับผมนี่ก็ระเบิดก็จะเหลือประมาณนี้นะครับผมที่ผมเอามานะ ลูกบ้องก็มีไม่เยอะนะครับผมแล้วก็เป็นไดนาไมต์นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราหาของต่อกันเลยแล้วกันนะครับผมโอ้โห อย่างเถื่อนนะครับผมบอกเลย ก็ได้อยู่นะผมว่าได้อยู่นะบ้านหลังนี้ดูดิบ้านเขาทำสวยงามนะผมเห็นมาตั้งอยู่ตรงแถวแถวไบโอมก็เลยจัดซะมาถึงปุ๊บเหมือนผมเปิดโปรเลยจริงๆแล้วผมก็อาจจะแอบเปิดโปรนะครับผมมองทะลุเลยครับทุกคนก็เห็นกันอยู่นะครับผมว่าผมมองทะลุนะครับผม ใครโดนผม raid ก็ไม่ต้องร้องโอดโอยนะครับผมเพราะว่าพี่มีโปรนะครับน้องๆน้องๆก็ดูไว้นะครับผมว่าพี่โปรมานะครับผมพี่ใช้โปรมานะเออ โอเคนี่นี่ไงเขาเจ้าบ้านเจอเจ้าบ้านแล้วอ่ะ เขาน่าจะไม่มีอะไรแล้วอะครับผมเขาน่าจะหมดของแล้วอะครับเขายังด่าผมอยู่เลย เอาที่พวกมึงสบายใจเลยแล้วกันเขาว่า <laughs> อะไรครับผมมันก็ตามเกมนะครับผมผมก็เล่นตามเกมนะผมก็ไม่รู้นะ พอใจยังคะเอ้าเขาเป็นผู้หญิงเหรอครับนี่น่าจะเป็นผู้หญิงนะโอ้โหจบแล้ว raid บ้านผู้หญิงนะกู <laughs> ปาโท เอาเอาที่สบายใจเลยเขาบอกเอา พูดเองนะพูดเองนะพูดเองนะครับผมตามเกมนะคุณพูดกับผมอย่างนี้คุณด่าผมแต่ผมเข้ามา raid ถ้าคุยกันดีๆผมก็คงจะไม่ทำครับคุณ ได้ครับถ้าคุณจะเอาอย่างนี้ผมก็จะ raid อ่ะ เอาดิเอาดิให้ผม raid เอาที่ผมสบายใจปะได้ได้คุณได้ใจเย็น โอ้โห มา raid บ้านผู้หญิงอะครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องของอีกห้องนึงนะเดี๋ยวเราจะ raid ทิ้งไปเลยแล้วกัน เหมือนเขาจะหัวร้อนหนักมากเลยนะครับผมที่ว่าโดนผม raid ไปนะครับผมผมก็ไม่ตั้งใจเข้ามา raid นะครับผมแต่ว่ามันก็ต้องตามเกมอะครับผมผมก็ต้อง raid ออกครับผมแล้วผมไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นผู้หญิงอะเนี่ยถ้าผมรู้แล้วผมรู้เขามาทำบ้านสวยงามนะผมก็ไม่คงไม่ raid อะดูดิ บ้านเขาไม่มีบล็อกกันระบงกันระเบิดเลยนะ <laughs> โอ้ แล้วก็มาสร้างบ้านสวยงามแบบนี้อยู่ตรงที่แบบนี้เนี่ยนะ ถึงผมไม่ raid ก็ต้องคนอื่น raid อะครับผมทุกคนโอ้โห ดูรู้สึกแย่เลยว่ะนี่น่าเป็นห้องของห้องชุดเขาอะครับ เขาหมดตัวแล้วอ้าวไอ้ลือไอ้ลือลือเป็นไรเนี่ย โอ้เขาน่าจะหมดของแล้วอะครับผมผมไม่น่า raid เขาเลยนะผมก็แค่จะเอาเขาออกผมไม่รู้นะว่าเขาเป็นผู้หญิงด้วย เขาหัวร้อนใหญ่เลย โอ้โหไปเขาบอกเขาบอกน้องเขาย้ายเซิร์ฟแล้วปาร์เกอร์ย้ายเซิร์ฟเอาที่มึงสบายใจ โอ้เขาอยากพังก็ปล่อยเขาเลยเชิญตามสบายเฮ้ยผมไม่รู้จริงๆนะเว้ยนี่ผมไม่ได้โกหกเดี๋ยวเราของเก็บเข้ารถก่อนก่อนแล้วกันนะครับผมผมก็ไม่ได้เอาเอาอะไรของเขามาเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราจะคืนของให้เขาแล้วกันเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆนะครับผมผมไม่รู้เลยว่าเขาเป็นผู้หญิงถ้าผมรู้ผมก็คงไม่มา raid ต่อให้ผมไม่มา raid ก็ต้องเป็นคนอื่นมา raid ครับเพราะว่าเขาสร้างบ้านอยู่ไบโอใหญ่เหมือนกันก็ถือว่าใหญ่เดี๋ยวผมให้ดูบ้านอีกทีนะครับผมว่าก็ใหญ่อยู่เดี๋ยวผมเก็บของให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน โอเคเนี่ยดูดิดูบ้านเขาดิ ใหญ่อยู่นะดูดิเดี๋ยวผมบินขึ้นไปข้างบนให้ดูแล้วกัน เนี่ยถือว่าใหญ่เลยอะ ถึงผมไม่ raid เขาต้องโดนคนอื่น raid อะครับผมบอกเลยดูดิ โอ้ถ้าแต่ผมก็ไม่ผมก็ไม่ตั้งใจจริงๆอันถ้าผมรู้เป็นผู้หญิงผมก็คงไม่มา raid เห็นบ้านใหญ่ดีผมก็เลยมา raid อะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยว เขาน่าจะหัวร้อนนะครับเขาน่าจะรื้อบ้านแล้วอะผมคิดว่านะ โอ้โหเขารื้อบ้านเองเลยว่ะเห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะโอ้จบแล้วผมไม่ได้ตั้งใจนะผมบอกเลย รื้อบ้านเลยเหรอ โอ้จบแล้ว ขออนุญาตรีคลิปนะครับ โอ้โห ผมแม่งโคตรรู้สึกผิดเลยครับผู้ชม เออ พอดูดิดูแต่เขาพูดไม่ แต่เขาก็พูดนิสัยไม่เนี้ยครับผมว่าว่าเขาก็หัวร้อนเหมือนกันก็บอกพอใจพวกมึงยังดูดิ ฮ่าคุยกันก่อนก็ได้ ผมบอกให้เขาส่วนตัวมา ผมก็จะคุยส่วนตัวกับเขาเดี๋ยวผมจะช่วยเขาเอง ผมจะของคืนเขาให้หมดเลย ถ้าเสียดายบ้านนะผมไปช่วยสร้างก็ได้ โอ้โห แล้วดูเขาพูดดิ กูมาสร้างบ้านสวย เออ ผมบอกว่าให้เขาส่วนตัวมา เขาก็ไม่ส่วนตัวมานะ ผมส่วนตัวไปเขาก็ยังไม่ตอบเลย น่าจะหัวร้อนอยู่อะครับผม โอ้อะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ เดี๋ยวเราคุยกับเขาก่อนแล้วกัน เหมือนเขาจังจะหัวร้อนไม่หายเลยนะ ผมบอกให้เขาใจเย็นๆครับ ดูเขาพูดดิ คำพูดคำจาของเขาก็ไม่ไม่ถูกเหมือนกันนะ ผมก็ยอมรับว่าผมผิดแล้วนะ แต่คำพูดคำจาเขาก็เกินไป เนี่ยผมก็บอกว่าเอาของคืนไหม ผมก็ถามเขาว่าเขาจะเอาของคืนไหม เดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าเขาจะเอาของคืนไหม เนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่ส่วนตัวนะ อันนี้ก็มีหน้านะครับผมแฟนผมเอง ฮ่าผมหนักใจเลยว่ะ คนด่าเลย พวกมึงมา พวกมึงก็มาพังบ้าน เอ้า เล่นสองวัน เอ้ยผมก็เพิ่งลงเหมือนกัน เดี๋ยวให้ช่วยสร้าง เดี๋ยวผมให้ช่วยให้น้องในแคนผมช่วยสร้างก็ได้ ถ้าคุณจะเล่นต่ออะ เหมือนเขาจะงอนนะครับ <laughs> โดนงอนนะครับ เกิน ไม่ใช่แฟนผมเลยนะ ผมยังโดนงอนดูดิ เขาจะวิ่งไปไหนวะ เดี๋ยวผมวิ่งตามเขาก่อนแล้วกัน โอเค let's go หนักใจจริงเว้ย โอเคครับผม ดูเหมือนว่าเขาจะหยุดละ เขาเป็นอะไรอะครับผม ทำไมเขาไม่พูดอะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ อืม ผมก็ไม่รู้เขาจะเอายังไงนะเดี๋ยวผมจะช่วยเขาสร้างบ้าน เติมเกมไปเป็นหลายหมื่นละโอ้โห เข้าใจผิดมาตลอด เกมปลูกผัก งอนเหรอผมถามเขาแล้วนะว่าเขางอนเหรอ ผมช่วยสร้างบ้านใหม่ก็ได้ผมก็บอกเขาอยู่ โหลดมาคิดว่าเป็น เกมเก็บเห็ดโอ้ไม่ใช่คุณนี่มันเกม raid โอ้โหถึงผมไม่ raid คุณก็ต้องโดนคนอื่น raid ครับเชื่อผมนี่ เออจบแล้วความซวยตกที่อยู่อยู่กับไอ้บุญซะละเออ ฮ่า เกมมันสร้างบ้านโอ้โหแล้วดูเป็นประเด็นเลย พอเติมไปแล้วเป็นแบบนี้โดน raid ตลอดโอ้แย่ ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับผมทุกคนผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้ตั้งใจมา raid แต่เขาสร้างบ้านอยู่หน้าไบโอเอาไอ้ลืมมาเขาสร้างบ้านอยู่หน้าไบโอเลยถึงผมไม่ raid คนอื่นก็ raid เอาอย่างนี้แล้วกันผมจะไถ่โทษด้วยการผมจะเอาของให้เขาหมดเลย เขาไม่มีชุดลงชุดเหล็กนะเดี๋ยวผมจะทิ้งของผมให้หมดเลยในตัวผมอะ ฮ่าหนักใจจริงเว้ย เดี๋ยวเราจะลองคุยกับเขาให้เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหมาเจอ raid บ้านคนไทยนี้โคตรเซ็งเลยนะผมบอกเลย ฮ่า ฉันเห็นชื่อว่าคุณแล้วเอาผมจะรู้ไหมครับว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นคนไทยผมไม่รู้เหมือนกันผมก็ขอโทษไปแล้ว แต่ไม่คิดว่าจะมาพังบ้านกันอ้าว เฮ้ยนี่ผมผมผิดสรุปผมผิดอ้าวผมผมผิดก็ได้อะก็เขาใจผมผิด ผมชวนเขาไปเล่นด้วยกันแล้วกันโอเคป่ะทุกคนเนี่ยผมชวนเขาแล้วนะ อ่าไปเล่นด้วยกันปะ เดี๋ยวผมจะให้เขามาอยู่บ้านตรงผมเลยแล้วกันนะครับผมแล้วผมจะดูแลเขาเองแล้วก็จะสร้างบ้านให้ช่วยเขาด้วยแล้วก็จะเอาเหล็กเอาอะไรเขาหมดเลย ของที่ผมได้มาจากบ้านเขาผมก็จะไม่เอาผมก็จะให้เขานะครับผม ฮ่าไม่ต้องอดหลับอดนอนครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเฝ้าให้เองเพราะว่ายังไงผมก็ต้องเฝ้าบ้านผมอยู่แล้ว หนักใจเลยครับเจอ raid มาแล้วเจออย่างงี้โอ้โหอุตส่าห์เปิดโปรครับทุกคน น้องๆก็เห็นอยู่นะครับผมว่าผมเปิดโปรครับอืม <laughs> แย่จังเลย raid มาเจอบ้านคนไทยอะไรประมาณนี้แม่งหนักใจจริงเว้ย ฮ่า โอเคเดี๋ยวเราคุยกับเขาดูก่อนว่าเขาจะยอมหรือเปล่าเหมือนเขายังหัวร้อนไม่หายนะที่โดนผม raid ไป ผมไม่ได้ตั้งใจ raid นะผมก็พูดได้แค่นี้ โอเค ขึ้นรถกับน้องผมไปเลย เดี๋ยวพาเดี๋ยวผมจะพาเขาไปตรงที่ผมสร้างบ้านแล้วกันนะครับผมไป เนี่ยเนี่ยขึ้นมาเธอเธอ ขึ้นมาเนี่ยเลยเนี่ยขึ้นรถไปขึ้นรถไป เนี่ยขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปดิฮัลโหล หนักใจเลยอ่ะ เขายังเหมือนเขายังโกรธอยู่เขายังไม่ยอมขึ้นรถนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาของผมให้เขาหมดเลยนะเพื่อเป็นการใจแลกใจแล้วกันผมจะเอาทั้งของผม ที่มีในตัวผมให้เขาหมดเลยแล้วกันนะครับผมทุกคน โอ้โหเรียบร้อย raid ผู้หญิงไม่พอโดนผู้หญิงงอนอีก <laughs> อุตส่าห์เปิดโปร raid เลยนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราเอาของให้เขาแล้วกันดีกว่า เนี่ยขึ้นไปดิฮัลโหลเธอเนี่ยขึ้นไปตรงเนี้ยเนี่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 ย เหมือนเขาจะยังไม่ไว้ใจนะครับทุกคน ผมว่า <laughs> ต้องเอาลูกบ้องขู่บ้างแล้ว เดี๋ยวเราทิ้งของให้เขาแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นการใจแลกใจแล้วกันนะครับผมว่าเขาจะยอมไปหรือเปล่านะ อ่าจบเลย ขี้เกียจหาของแล้วค่ะ เออก็ไม่ต้องหาผมหาเองก็ยังว่าผมจะเอาของบ้านผมให้แล้วของที่ผมเลทมาเมื่อกี้เดี๋ยวผมเอาให้หมดเลย เนี่ยเนี่ยเอาดิเนี่ยอันนี้ตอนนี้ผมมีอยู่ตัวเท่านี้นะ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านเดี๋ยวผมเอาให้อีก โอเคเดี๋ยวให้เขาเลือกเอานะ เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งชุดให้เขาเลยดีกว่า เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะเขาเขาว่านะเขาจะถามน้องเขาปะประมาณนั้นน่ะเดี๋ยวเราจะถอดชุดให้เขาแล้วกันนะครับผม นี่เป็นชุดเหล็กผมเองนะ ใจแรกใจไปเลยครับผมนี่ผมถอดให้เลยอะ เนี่ยให้เขาหยิบไปเลยของเขาด้วยเนี่ยอันเนี้ย โอเค ดูว่าเขาจะเอาหรือเปล่านะครับผมว่า ไม่เป็นไรค่ะเขาเริ่มใจอ่อนแล้วนะผมว่าเขาน่าจะเริ่มใจอ่อนแล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวเรา ให้เขาไปอยู่กับเราเลยดีกว่าให้เขาไปอยู่หน้าบ้านเราแล้วเราก็จะคุ้มกันเขาเองแล้วกันนะครับผมพาไปด้วยกัน เล่นสองคนยากผมบอกเลย สร้างไหนอีก อยู่ด้วยกันสบายกว่าผมบอกเลยเล่นสองคนมันเล่นไม่ได้หรอกผมบอกเลยผมเคยเล่นมาแล้วกับไอเรือ โอเคนี่ผมจะทิ้งของให้เขาแล้วกันนะครับผมนี่ เนี่ยผมจะทิ้งให้เขาหมดเลยนะชุดนะผมจะใส่ตัวเปล่านะครับผม เพื่อเป็นการใจแลกใจนะครับผมถอดให้เขาดูด้วยว่าเราไม่ใส่ชุดอะไรเลย ไม่พังแน่นอนครับเขากลัวจะโดนผมเลดอีกแน่นอนเลยครับผมผมไม่พังหรอกครับผม อ่ามาด้วยกันมีกี่คน อ๋อไม่พังหรอกครับเขาเหมือนเขายังไม่ไว้ใจผมนะ มันก็สมควรที่จะไม่ไว้ใจอะครับผมทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นคนไทยนะผมเลยมาเลด ก็เลยกลายเป็นความผิดผมเลย อ๋อแย่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้เขาไปเล่นกับผมเลยนะคนที่เล่นกับเขามานะพวกน้องพวกอะไรเขาอะ ให้เขาไปอยู่ข้างข้างบ้านผมเลยแล้วกัน น้องบอกว่ามีบ้องสู้ผมไม่ได้ไม่เกี่ยวหรอกครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราเป็นพันธมิตรกันแล้วผมไม่ผมไม่เอาดีกว่าผมไม่เลด คือถ้าจะมาสร้างบ้านสวยงามไปสร้างอยู่ตรงแถวบ้านผมก็ได้ไม่เป็นไร เก็บของไปเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเขาขึ้นบ้านไปเลยครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ยของของเนี่ยฮัลโหลเนี่ยเห็นปะ ใส่ชุดก่อนเดี๋ยวโดนยิงนะผมบอกเลย ดูดิผมบริสุทธิ์ใจขนาดไหนครับผมเอาชุดผมให้เขาไปหมดเลย จบแล้ว ผมไม่เลทครับก็บอกไปแล้วเหมือนเขายังไม่รู้นะผมเล่นแบบสไตล์ครอบครัวดีกว่าคนไทยไม่เลทกันสนุกกว่าเยอะ โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวจะให้เขาไปสร้างอยู่หน้าบ้านผมไม่ต้องห่วงนะครับผม ก็ อี พี นี้ก็ไปเลทโดนด่าซะงั้นโอเคไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี นี้สายบุญขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ